ที่จังหวัดแพร่นะคะ เทศบาลตำบลสวนเขื่อนจังหวัดแพร่ค่ะ จัดงานมหกรรมชิมชากาแฟบ้านนาคูหา และของดีเทศบาลตำบลสวนเขื่อนครั้งที่ 4 ที่บริเวณข่วงวัฒนธรรมวัดนาคูหาตำบลสวนเขื่อนอำเภอเมืองจังหวัดแพร่ นายคุณากรคชหิรัน รองผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ พร้อมด้วยนางละวาดอ่อนศรีวัฒนะ รองประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดแพร่ เป็นประธานเปิดงานมหกรรมชิมชากาแฟบ้านนาคูหา และของดีเทศบาลตำบลสวนเขื่อนครั้งที่ 4 เพื่อส่งเสริมและพัฒนาผลิตภัณฑ์ของชุมชน พร้อมทั้งเปิดโอกาสให้ประชาชน ได้รับความรู้และฝึกทักษะด้านอาชีพ ขยายโอกาสในการสร้างรายได้ ลดปัญหาทางเศรษฐกิจของชุมชน และแก้ปัญหาความยากจนในระดับท้องถิ่น
ภายในงานครับมีผู้ผลิตชากาแฟผลิตภัณฑ์ชุมชนจากบ้านนาคูหาบ้านแม่ลัวและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเครือข่ายในจังหวัดแพร่ร่วมออกร้านจำหน่ายผลิตภัณฑ์พื้นเมืองที่มีคุณภาพเพื่อให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวได้ลิ้มลองและเลือกซื้อของดีจากชุมชนโดยตรงสำหรับบ้านนาคูหาเป็น1ใน 5 ของเส้นทางท่องเที่ยวเกษตรสีเขียวเป็นแหล่งโอโซนชั้นเยี่ยมอันดับที่ 6 ของประเทศไทยมีวัดนาคูหาตั้งอยู่กลางทุ่งนามีพระพุทธรูปพระเจ้าทันใจขนาดใหญ่และสะพานไม้ไผ่ทอดยาวจากองค์พระพาดผ่านทุ่งนานักท่องเที่ยวสามารถเดินเล่นชมวิวธรรมชาติรอบวัดได้อย่างสวยงามและนอกจากนี้นะครับบ้านนาคูหายังมีผลไม้เศรษฐกิจที่สร้างชื่อเสียงให้กับตำบลสวนเขื่อนได้แก่ลางสาดหวานรวมถึงผลิตภัณฑ์ขึ้นชื่อของจังหวัดแพร่เช่นกาแฟออร์แกนิกสาหร่ายเตาถั่วลายเสือและอื่นๆอีกมากมายครับนักท่องเที่ยวสามารถเรียนรู้และทดลองทำผ้ามัดย้อมจากห้อมซึ่งเป็นพืชที่ปลูกและผลิตในพื้นที่แห่งนี้อีกด้วยครับ มีโอกาสก็ไปเที่ยวกันนะครับสำหรับใครที่เป็นสายมูใครที่สาย